สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาหาอ่า ว่านสากเหล็กนะคะเพื่อนๆ หรือ คนใต้เขาเรียกว่านนกคุ้มนะคะเพื่อนๆ
พลาวนกคุ้ม
พราวนกคุ้มนะ พราวนกคุ้มนะคะ อาลีเรียกพราวนกคุ้ม
นี่ลูก
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เราจะเอาไปปลูกนะคะเพื่อนๆ
นี่ลูกมัน นี่ลูกเป็นตะไล
อันนี้เป็นเมล็ดมันนะคะเพื่อนๆ เมล็ดมันมีไปเอ่อมันก็ทานได้นะคะ ใบกับรากนี่มันก็เป็นยานะคะเพื่อนๆ ยานะคะเพื่อนๆเป็น อ่าพวกยาพวกรักษา โรคเกี่ยวกับโรคเลือดโรคโลหิตนะคะ เพื่อนๆแก้เข็ดแก้เมื่อยได้เหมือนกันนะ สูตรยาเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเรารู้ว่ามันเป็นยาอ่า ในตระกูลพวก ว่านเหล็กเนี่ยเขาเรียกว่านสากเหล็กนะคะเพื่อนๆ มันเป็นตำรับยาที่เขาไปใช้ ในการ
นี่เขาป้ากูทำเหมือนไม้ประดับอะไร
ทำเกี่ยวกับ ยาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำยังไง แต่ว่าเอารากกับเอาใบเนี่ยค่ะ ส่วนเมล็ดมันนะคะเพื่อนๆเนี่ย เมล็ดมันเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเวลาทานไปเนี่ยมันจะมีเป็นเมล็ดแบบนี้ เอาไปเพาะได้นะคะ แต่เวลาทานไปนะคะ ทานไปแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ อืมหวานมาก เสร็จแล้วก็ไปทานน้ำนะคะ เพื่อนๆจะหวานชุ่มคอแก้เจ็บคอได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆแก้เจ็บคอได้ด้วยนะ
เรือไว้
แต่วันนี้เราจะเอาไปปลูกเอ่อเป็นไม้ประดับนะคะ เพื่อนๆใส่กระถางปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยนะคะ
ใส่ตัง
เพื่อนๆคนในเมืองเขาก็นิยมนะคะ เราจะไปทำขายนะคะ เพื่อนๆ คนภาคใต้หรือคนเอ่อพื้นถิ่นเขาก็จะเรียกว่าว่านนกอ่าว่านนกคุ้มพราวนกคุ้มนะคะ แต่ว่าเอ่อคนภาคกลางเขาเรียกว่า ต้นสากเหล็กนะคะ เพื่อนๆเป็นยาเนาะ อยู่ในตระกูลอ่าตำรับยาที่เขาต้องมีเลยนะคะ เพื่อนๆว่านสากเหล็กแก่นขี้เหล็กพญามือเหล็กเถาวัลย์เหล็ก นะสนิมเหล็กเนี่ยนะคะ เป็นตระกูลยา แต่วันนี้เราไม่ได้เอาไปทำยานะคะ เราจะเอาขุดไปทำไม้ประดับ อืม เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆอยู่ในสวนยางเนี่ยค่ะ
เอาได้เอามัน
เนี่ยอาลีได้หลายต้นเลยค่ะ แล้วก็ได้นี้ด้วย ได้เมล็ด นี่ค่ะเมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ย อาลีได้หลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเพาะกันค่ะ เยอะมาก
แต่วันมันไม่มีป่ะเนาะกุม
อันนี้ต้นพร้าวนกคุ้มนะคะเพื่อนๆ ไหนลูกมันพี่
ถูกมันอยู่ที่โคน
ลูกมันอยู่ที่โคนนะคะเพื่อนๆเนี่ยลูกพร้าวนกคุ้ม
ก้าวก็เลยนี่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 โลมัน
ถ้าถ้ากินเนี่ยถ้ากินลูกมันไปมันมันจะหวานนะคะเพื่อนๆหวานมากเลย
ดินนึงเราไปกินน้ำแต่ว่า
ต้นพร้าวนกคุ้มนะคะ
โตก็เลยกับตอนนั้นกุ้มหมดแดงกับตอนนี้
แล้วต้นนู้นมีมดแดงเข้าไปทำไม พร้าวนกคุ้มซึ่งอันนี้คลาอะไร
กลาดิน
อันนี้คลาดินนะคะเพื่อนๆ คลาดินก็มี พร้าวนกคุ้มก็มี บอนก็มีเดี๋ยวเราจะเดินดูนะคะเผื่อมีบอนแปลกๆ นี่บอนทั้งป่าเลยค่ะเพื่อนๆ
ไปเลยบ้างน้อย
ไปแลฝั่งนู้นน่ะ เนี่ยอยู่ในป่ายาง
ก็เจออีน้องอีน้องอยู่ลงลง
เดี๋ยวไปดูอีเหนานะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะได้อีเหนาหรือเปล่าเนี่ยป่า ทางท้องเลยนะ
เอาเลยมานี่
เอาเลยเอาไปให้ยกยกเหี่ยว
มาเอาบอลนี่ก่อน
เออ เอาไปเอาไปให้น้องสาวนะคะส่งไปให้น้องสาวมันอยากจะได้
ลุยมั้ย เดี๋ยวจะไปแล้ว
เอาไปเยอะๆเลยมันจะเอาตัดใบออก
เอาแต่วัวไป
เอาแต่หัวให้มัน
เดี๋ยวจะอยู่
เดี๋ยวไปดูแบบนี้นะ ต้นสากเหล็ก หรือพร้าวนกคุ้มนี่ ลูกมันจะงอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเมล็ดมันเนี่ยลูกมันเนี่ยเขาเรียกลูกมัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆฝังอยู่ใต้แบบนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยนะ เป็นแบบนี้เมล็ดมัน เอาไปเพาะได้แล้วก็ เออ
เป็นได้
นี่ทานได้ค่ะเพื่อนๆหวานมากเลย เป็นยาด้วยนะคะเพื่อนๆแก้เจ็บคอชุ่มคอทานไป
นี่ตอนนี้ก็มี
หวานมาก
ตอนนี้ก็มีนี่
ว่านนกคุ้ม
นี่มาเลยป่ะ นี่ยังไปนะ
นี่อีกต้นหนึ่ง เยอะมากเราได้เยอะแล้วเนี่ยเอาลูกมัน เราจะเอาลูกมันไปทานนะคะแล้วก็เอาไปเพาะด้วย ทานเป็นยาเนาะ เยอะเลย เนี่ยต้นมันใบมัน ว่านนกคุ้ม